สวัสดีครับท่านผู้ชมขอกล่าวคำว่า happy ปีใหม่
โยโย
ขอให้เริ่มต้นปีกับสิ่งดีๆตลอดไป
โยโย
เงินทองไหลมาแถมยังมีเงินใช้
โยโย
สวัสดีปีใหม่ในปีหมูทอง
โย โย
เฮ้
ท้อง
พอครับพอครับเดี๋ยวเราเข้าไปเป็นทางการกันดีกว่านะครับ
โอเคค่ะ
ก่อนอื่นนะครับขอสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะนี่นะคะเน็ตปีใหม่ไปไหนมาบ้าง
ไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่บ้านอย่างเดียวเลยครับนอนอยู่บ้านเลยแล้วพี่เมย์ไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ
เมย์ก็ไม่ได้ไปไหนมา ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่กรุงเทพรถโล่งมากๆค่ะท่านผู้ชมไปไหนมาบ้างคะตอนนี้ตอนปีใหม่แล้วก็ต้องบอกว่ามีที่ไหนดีๆเนี่ยแนะนำเรามาบ้างเผื่อปีหน้าเราสองคนจะได้ไปกันบ้างนะคะ
ไปกันสองคนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวเราไปกับท่านผู้ชมดีกว่า
โอเคได
นะครั้บ
ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาของขวัญให้กับตัวเองหรือว่าหาของขวัญให้กับคนในครอบครัวเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้เหมาะสมมากๆเป็นรุ่นไหนคะเน็ต
ใช่ครับเป็นรุ่น Mercedes-Benz B180 นะครับดูแล้วนะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับแต่ก็ยังแฝงในความสปอร์ตเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้มันสปอร์ตยังไงและอเนกประสงค์ขนาดไหนนะครับผม
ใช่ค่ะคันนี้เรียกว่าสีขาวนะคะสีทางการเรียกว่าสีอะไรคะเน็ต
Cirrus White ครับ
เอ้ย
Cirrus White
เอ้ย
ถูกแล้ว
เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวครับ Cirrus White นะครับสีขาวเอาง่ายๆว่าคันนี้เรียกว่าสีขาวมุกนะครับก็มีความสวยงามและได้ความสปอร์ตและเป็นสิ่งที่หายากมากเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะและถ้ามองเนี่ยจะเห็นว่ารถคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชุดแต่งแล้วก็ลายล้อแม็กที่สวยมากดูสปอร์ตมากๆล้อแม็กของเขานะคะมาในขนาด18 นิ้วค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นชุดแต่งรอบคันนะครับดูเป็นรถอเนกประสงค์เอาง่ายๆว่าคันนี้ดูจิ๋วแต่แจ๋วนะครับไม่ว่าไปทางไหนเห็นล้อเห็นสีแล้วทุกคนต้องเหลียวมองแน่นอนเลยครับ
โอ้โห สุดๆค่ะ
เรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถคันนี้กันนะครับดูสิพี่เมย์ไฟท้ายเขาเนี่ยมันดูบ่งบอกถึงเป็นตัว
ใช่
Mercedes-Benz มากเลยนะครับ
สวยมากๆเดี๋ยวดูข้างใน
เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าคันเนี้ยทำไมผมถึงบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับคันเนี้ยดูความสูงมันดู ไม่สูงมากนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันว่ามันจะสวยขนาดไหนแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังหรือห้องเก็บสัมภาระของเขาก่อนเป็นไงบ้างพี่เมย์
กว้างนะถือว่ากว้างเลยสามารถใส่ของหรือว่าแบบไปต่างจังหวัดเนี่ยเก็บของได้เยอะมากๆเลย
คันนี้ ใช่แล้วมันมีอีก ฟังก์ชันหนึ่งคือสามารถพับเบาะได้ทั้ง 40 60 เรียบยาวไปเลย พี่เมย์เคยดูไหมล่ะใน
ดู
Facebook ที่เขาบอกว่านอนดูดาวเนี่ยครับคันเนี้ยผมว่าเหมาะมากเลยครับ
ได้ใช่ไหม
เอาเบาะนุ่มๆนะครับ แล้วเปิดหลังคาเพราะตัวนี้มีหลังคาอะไรคะ
Panoramic glass roof ค่ะคันนี้
ใช่ มันสามารถมองดาวมองได้แต่ผมว่าผมไม่ได้นอนมองดาวแน่นอนเลยครับ
มองหน้าพี่ใช่ไหมเน็ต
ไม่หลับครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าทำไมผมบอกว่าคันนี้มันถึงกว้างมากนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่เมย์กับเนทนะครับ ลองเข้าไปนั่งด้านในดูว่ามันตัวกว้างขนาดไหนนะครับ
ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็เข้ามาอยู่ข้างในห้องโดยสารแล้วต้องบอกว่าข้างในเนี่ยดูกว้างขวางมากๆขนาดเมย์เป็นผู้หญิงตัวเล็กนะ ข้างในนะคะ ด้วยความที่ข้างในเนี่ยเป็นเบาะสีเบจเลยทำให้ห้องโดยสารภายในเนี่ยดูใหญ่เนาะเน็ตเนาะ
ข้างในนะครับในการนั่งนะครับเนี่ยสูงถึง 180 เซนนะครับก็ยังมีความ headroom อะไรเหลือนะครับอย่างที่พี่เมย์บอกนะครับเบาะมันเป็นสีเบจด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีหลังคา panoramic glass roof ด้วยนะครับคันนี้เหมาะสำหรับคนที่อาจจะเป็นตัวสูงหรือมีครอบครัวที่ใหญ่นะครับแล้วอยากขับรถที่ดูกว้างขวางแต่เครื่องไม่ได้ใหญ่มากนะครับและขับในเมืองหาที่จอดง่าย
ใช่ค่ะ แต่ถามนิดนึงคันนี้เครื่องเท่าไหร่คะเน็ต
คันนี้เครื่อง 1,600 ครับผม
แล้วก็แรงม้า
122 แรงม้านะครับเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับว่า
โอ้โห เพลงไหนคะ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
เคยทำไมอ่ะ
แต่คันนี้เผ็ดจริงๆเลยนะตัวเครื่องแค่เนี้ย
ไม่ได้อ่ะเน็ต
ออปชันของเขานะครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมอธิบายเล็กๆน้อยๆนะครับออปชันหลักๆของเขาก็มีกล้องถอยหลังนะครับเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ตัวนี้ก็เป็นช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างมากเลยนะครับผม
อ่ะค่ะ ค่ะ
ใช่ครับการขับขี่นะครับตัวนี้นะครับมี Dynamic Select ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด
ค่ะ
sport manual แล้วก็เป็นโหมด Eco ที่เราสามารถเลือกโหมดแต่ละโหมดการขับขี่ได้นะครับก็เพิ่มอรรถรสในการขับขี่เพิ่มขึ้นอีกครับผมสำหรับรถเข้าใหม่ในวันนี้นะครับกับคันนี้เลยครับ
ค่ะ
Mercedes-Benz B180 นะครับมาพร้อมกับสีขาว Cirrus White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนัง Silk Beige นะครับรถคันนี้เป็นปี 2012 นะครับและราคาที่ BENZK ตั้งไว้อยู่เพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะโอเคค่ะงั้นเราสองคนขอตัวไปสร้างครอบครัวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ครับ ครับ ไปเที่ยวครับ
อ๋อโอเคค่ะไปเที่ยวกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ